สวัสดีครับ อยู่กับช่องอีสานบ้านข่อยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวกุ๊กไก่ อยู่กับพ่อ แล้วก็อยู่กับน้องโฟกัสเนาะครับ เฮาได้พันธุ์มัน วันนี้สิเป็นพันธุ์พวงเพชรเนาะครับ ได้มา สิมาลองปลูก เดี๋ยวก่อนอื่นบ่าวกุ๊กไก่สิขออนุญาตไปเอามันลงก่อนนะครับเด้อ
ตัวนี้ก็เป็นข้อมูลที่บ่าวกุ๊กไก่หามาเบื้องต้นเนาะครับเนาะ อันนี้ก็อ้างอิงจากข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตร คือพันธุ์มันที่ได้รับการอันนี้รับรองจากกรมวิชาการเกษตรก็สิมีพันธุ์ระยอง 90 ระยอง 72 ระยอง 5 พิรุณ 2 ระยอง 1 ระยอง 11 ระยอง 86 13 เกษตรศาสตร์ 72 ห้วยบง 60 เกษตรศาสตร์ 50 เนาะครับ คือสิเป็นพันธุ์ประมาณนี้ครับ ซึ่งในส่วนของพันธุ์พวงเพชรนี่ บ่าวกุ๊กไก่ยังหาข้อมูลบ่ทันได้พ้อว่าทางกรมวิชาการเกษตรนี่เพิ่นได้ให้การรับรองยัง ตัวนี้ก็สิมีผลว่าถ้าทันได้ให้การรับรองนี่ก็คือมันทันได้ผ่านการวิจัยนะครับเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งมันสิเป็นจั่งใด แต่ก็มีการนำมาปลูกในพื้นที่ของแถวบ้านบ่าวกุ๊กไก่ก็คือแถวร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ ผลที่ให้ก็ดี ผู้ใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็มาเว้าสู่ฟังแหน่เด้อครับเด้อ บ่าวกุ๊กไก่ก็ยังมีข้อมูลบ่หลาย ก็สินำข้อมูลนะครับ มาปรับใช้ในการพัฒนาต่อยอดการเกษตรเฮาต่อไปครับ
เฮาก็ได้ขนลงเรียบร้อยเลยครับ มา สิพามาเบิ่ง อันนี้เป็นพันธุ์พวงเพชรครับ พันธุ์พวงเพชร ได้ก็ประมาณหนึ่งแหละครับ ปลูกได้หลายเติบพุ้นละ เป็นไร่พุ้นละครับ พันธุ์พวงเพชร บ่ยาวครับต้น อันนี้ก็สิได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ 4 ถึง 5
4 ท่อน
4 ถึง 4 ท่อน ประมาณ 4 ท่อน เต็มที่ก็ 5 ท่อน ต่อหนึ่งลำเนาะครับเนาะ เห็นตอนแรกเข้าใจว่าตัวนี้น่ะสิเป็นมันน้อยไหมครับ แต่ถามพ่อแล้ว เราไปเอาแล้วว่าตัวนี้ก็เป็นมันใหญ่ แต่ว่าพวงเพชรนี่ มันสิบ่มักต้นสูงครับ นั่นหมายความว่า พอต้นมันได้ประมาณหนึ่งแล้ว มันก็สิลงหัวอย่างเดียวเลยครับ อันนี้เฮาก็สิมาลองเบิ่ง ซึ่งรอบก่อนเฮาเคยลองเบิ่งแล้วครับ ประมาณสามคลองนี่แหละ มันก็ให้ผลดี ก็เลยว่าบัดนี้ไปหาพันธุ์มาลองเบิ่ง เผื่อมันเป็นผลดี เผื่อมันเหมาะกับสภาพดินของเฮา เฮาก็สิลองเบิ่งเนาะครับ ไป เดี๋ยวจั่งใดลองปลูกพวงเพชรแล้ว ก็สิได้ทำการตอนกู้ตอนหยังก็สิรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าตอนนี้มันส่วนใหญ่เฮาเป็นเกษตรศาสตร์ครับ ก็ซังสิเห็นนั่นล่ะ อย่างที่วิดีโอที่บ่าวกูไก่ลงให้เบิ่งนะครับ อันนี้สิเป็นลองพวงเพชร มันสิเหมาะกับดินเฮาบ่ มันสิเป็นจั่งใด ไป ติดตามชมกันต่อไปครับพี่น้อง ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ ถ้าถูกใจผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทีมงานอีสานบ้านข่อยแหน่เด้อครับเด้อ โอเค แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ